แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน
ที่โครงการทรูปลูกปัญญา ได้นำสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ไปมอบให้ แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ทรูปลูกปัญญา
ดี มั่นมั่นนิรันด
คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
ร มันทำดีกันเข้าไว้ ยิ่งทำยิ่งได้ไม่เสื่อมคลอนทำดีอย่าได้มีเกี่ยงงอนไม่ขออ้อนวอนโชคชะตา
ครับคุณผู้ชมครับ การที่เอาแนวรั้วไม้ไผ่มาปักเนี่ยไม่ได้ปักตอนน้ำขึ้นเนี่ยน้ำขึ้นไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ปักตอนน้ำลงเลยนะครับปักตอนที่น้ำทรงตัวนะครับคือทำไมต้องปักตอนน้ำทรงตัวคือ น้ำเนี่ยเขาใช้ในการลำเลียงไม้ไผ่มาครับแล้วก็การประคองตัวให้ไม้ไผ่อยู่ในแนวระดับที่จะปักลงไปได้เนี่ยเพื่อที่จะ เอาลงไปเนี่ย มันจะง่ายครับเขามาปักตอนน้ำทรงตัวครับ แต่ถ้าปักตอนน้ำลด มันก็ไม่ได้เพราะดินมันแน่นแล้วก็ลำเลียงไม้มายากนะครับซึ่งมันยากในการที่จะปักลงไป เขาก็มีวิธีคิดนี่คือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเลยใช่ไหมครับภูมิปัญญาของชาวบ้านเลยนะครับ
ครับครับ เราใช้ประโยชน์จากน้ำใช้ประโยชน์จากดิน
ครับ ครับ
ใช้ประโยชน์จากหลายๆอย่างที่มันช่วยอำนวย
ครับ ครับนี่เราใช้ประโยชน์จากน้ำใช้ประโยชน์จากดินมันเป็นสภาวะที่เกื้อกูลกันอยู่ครับ ครับผู้ใหญ่แดงครับแล้วยังไงเนี่ยเสาไฟฟ้ามาอยู่กลางน้ำทะเลแบบนี้
จริงๆแล้วเสาไฟฟ้าเนี่ยเมื่อก่อนบ้านเรือนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
เมื่อก่อนบ้านเรือนอยู่ถึงตรงนี้เลย
ครับบ้านเรือนเนี่ยหลังแรกๆเลยจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าเรามีป่าออกไปข้างนอกอีกขนาดเกือบ200 เมตรนะ
อ๋อ
พอป่าเนี่ยพังเข้ามาแล้วก็มาเจอกับชาวบ้านที่อยู่นี่ก็รื้อค่อยๆรื้อหนีถอยออกไป
วันนี้คือการกัดเซาะของน้ำทะเลที่เขาไปถึงนู่นเมื่อก่อนนี่ดูเสาไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
มันอยู่กลางน้ำทะเลแล้วครับนี่เข้าไปได้ประมาณ
ตรงนี้ที่รื้อหนี
ด้านหลังเนี่ยหลายร้อยเมตรเลย
เข้าไปแล้วเนี่ยจากที่มาเจอกับบ้านหลังนี้รื้อหนีเข้าไปแล้วถึง11หลัง
โอ้โหนี่โดนกัดเซาะเข้าไปเนี่ย11หลังแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเสาไฟฟ้านี่คือบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนมีบ้านอยู่ตรงนี้จริง
เมื่อก่อนนู้นมีบ้านอยู่ที่นี่
ๆเราก็เลยทำเป็นแนวไม้ไผ่มาด้านหลังก็จะเป็นแนวไม้ไผ่ป้องกันละ
ครับ ครับข้างในนี่ก็จะมีเป็นปากไม้ไผ่เมื่อก่อนนี้ด้านในเนี่ย จะเป็นที่โล่งไม่มีต้นไม้แบบนี้หรอก พอเรามีการปักไม้ไผ่เมื่อปี51เราก็เร่งเรื่องการปลูกป่าระดมช่วยกันปลูกชาวบ้านช่วยกันปลูก
อ๋อ
ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ข้างในเนี่ยสีเขียวออกมาแล้ว แล้วในระยะ 5-6 ปีเนี่ย ชาวบ้านตรงนี้ไม่มีการรื้อบ้านหนีแล้วกลับมีการปลูกบ้านใหม่ขยายครอบครัวในนี้ได้
อ๋อ คุณผู้ชมครับและนี่คือ ซากเสาของบ้านเรือน และที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับนั่น เมื่อก่อนเคยมีอยู่แถวนี้11หลังใช่ไหมครับผู้ใหญ่แดงครับ
ครับครับ ตรงนี้เมื่อก่อนจะมีอยู่11หลังตั้งแต่เสาไฟฟ้านู้นมายันเนี่ยก็พังเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปนี่คือซากปรักหักพังของชาวบ้านที่พอเจอปัญหาก็รื้อเจอปัญหาก็รื้อเจอปัญหาก็รื้อ
หรือเขายังไม่คิดที่จะป้องกันและแก้ไขเมื่อเจอมาก็ถอย
ครับ แล้ว ครับ
แต่ถึงทุกวันนี้มันถอยไม่ได้แล้ว
ทุกวันนี้
มันต้องมาป้องกันแล้ว
หลังเนี้ย จากที่ผมเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ร่วมกับชาวบ้านแก้ไขปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลย ก็ช่วยกันจนกระทั่งบ้านในเนี้ย
ครับ
หยุดการรื้อหนี
มาจนหลังที่1ถึงหลังที่11เลย
ครับ
นี่เดือดร้อนจริงๆแล้วหลังมัน11หลังแล้วมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับและตอนนี้เราก็เอาชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันปลูกป่าซับออกมาเราจะเห็นตรงเนี้ยป่าก็จะเดินออกมาตรงเนี้ยหนาแน่นเลย
แต่ แล้วเมื่อก่อนก็ไม่มีป่าเป็นแค่บ้าน
ครับเมื่อก่อนเป็นที่โล่งๆตรงเนี้ยเมื่อก่อนอดีตเป็นบ่อกุ้งเก่าไง
ที่มาแล้วทีนี้
ที่โล่งๆแล้วก็พังเข้าไปพังเข้าไปเราหันมาต่อสู้กับร่วมกับชาวบ้าน ตรงนี้ก็ได้งบจากภาคประชาชนอะไรที่มาช่วยเราทีแรกๆกันนะก่อนที่จะมาเป็นงบของกลุ่มจังหวัดนี่ให้มา
ครับ ครับ ครับและที่เห็นอยู่นี่คือหลังสุดท้ายที่เราจะไม่ยอมให้มันกัดเซาะไปอีกแล้ว
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือ หลังสุดท้ายครับที่เราจะไม่ยอมให้มันกัดเซาะอีกแล้ว เราป้องกันแก้ไขต่อสู้
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันทุกๆคนเลย
ครับครับในชุมชนก็จะร่วมด้วยช่วยกันเวลาใครมีเวลาว่างก็มาช่วยกัน เวลาถ้าเขาไม่ว่างผมก็เอาเด็กมั่งเอาอะไรมั่งมาช่วยกันเพราะว่าชีวิตเขาจะต้องออกทะเลทำมาหากินคือเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงที่ต้องทำอยู่ตลอด
ครับ ครับ ครับแล้วก็ป่าเนี่ย ก็ช่วยกันปลูกแล้วเห็นโอ้โหเหนียวแน่นขึ้นมาเลยหนาแน่นขึ้นมาทันทีเลย
ครับเนี่ยหนาแน่นขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ
พุบพับเลยอันนี้ปลูกนานหรือยังครับเนี่ยป่าแนวนี้
แนวนี้เราจะปลูกมาตั้งแต่พอเราปักไม้ไผ่ต้นแรกมาเมื่อเดือนกันยาของปี51เนี่ยเราก็ปลูกป่ากันเรื่อยออกมาเลยปลูกก็ได้
อ๋อนี่เพียงแค่ระยะเวลาประมาณ5ปีนี้ได้ขนาดนี้เลยนะครับแต่เมื่อก่อนแล้วก็ยังไม่คิดปลูกกัน
5ปีครับ ก็ ครับ
แล้วนะ
นี่เรากำลังจะลุกป่าอ่อนออกมานะเราใช้แสมยิงเข้ามาข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวพอช่วงเดือนมกราคมกุมภาซึ่งเป็นน้ำแห้งของมันเราก็ยอแสมลุกมาข้างหน้านะเราจะเห็นต้นแสม
ครับ
ไอ้กงกลางจะอยู่ชั้นหนึ่งละทีนี้ชั้นหน้าก็คือแสม
โกงกลาง แสมเพื่อเพิ่มความหนาแน่น
ครับ ครับตอนนั้นข้างในเนี่ยเราได้ราก ค้ำยันแล้ว
ใช่โกงกลางค้ำยันแล้ว
ข้างนอกเดี๋ยวข้างนอกเนี่ยเราจะใช้รากที่คุมหน้าดินค่อยๆลุกออกมา
ครับ เอาคุมหน้าดินเอาแสมมาคุมหน้าดินให้ดินมาจับ
ครับ ครับ
เราได้โกงกลางเป็นรากค้ำยันแล้ว
ครับเป็นรากค้ำยันเป็นช่วยชะลอคลื่นตอนอิทธิพลของคลื่นแรงเนี่ยคลื่นแรงต่อไปเนี่ยเขาปะทะ
ครับ
ไม้ไผ่ ไอตัวกงกลางใบใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยเห็นเป็นรากอากาศไอเป็นรากค้ำยันเนี่ยก็จะช่วยชะลอคลื่นได้อีกชั้นหนึ่ง
ครับ ครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีอะไรที่เอาชนะธรรมชาติได้ครับ แนวป้องกันที่เป็นรั้วไม้ไผ่เนี่ย มันก็เอาชนะธรรมชาติไม่ได้ครับแต่วิธีการที่ ดีที่สุดคือใช้ธรรมชาติมารับมือกับธรรมชาติครับซึ่งนั่นคือป่าชายเลนถูกต้องไหมครับผู้ใหญ่แดงครับ
ถูกต้องที่สุดครับ
เดี๋ยวเราไปดูป่าชายเลนครับที่ ผู้ใหญ่แดงเนี่ยพาชาวบ้านเขามาร่วมด้วยช่วยกันปลูกป่าชายเลนครับ โอ้นี่เห็น ต้นใหญ่แล้วครับคุณลุงครับเนี่ยนี่ปลูกกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ยหรือว่าเขามีโดยอยู่แล้วธรรมชาติ
ในต้นลักษณะที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นป่าที่ เกิดอยู่ตามธรรมชาติ
อ๋อครับอันนี้คือมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ที่สุด มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่เราที่เราจะปลูกเสริมเนี่ยก็ปลูกเสริมกันออกมาเรื่อยๆเรา
อ๋อครับ
เนี่ยเราจะเห็นว่าป่าในชายฝั่งเนี่ยต้นไม้เนี่ยไอ้ต้นที่เป็นป่าธรรมชาติของเขาเนี่ยจะเป็นต้นค่อนข้างห่าง เราจึงคิดแล้วก็เอากงกลางใบใหญ่เสริมไว้ในร่องห่างๆเพื่อต่อไปเอารากค้ำยันของเขาช่วยในการชะลอ
อ๋อครับ
ในด้านคลื่น
ครับ
ทดแทนกับไม้ไผ่
อ๋อครับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะห่างกัน
ครับ
การระยะต้นเนี่ย
ครับระยะต้นเนี่ยจะห่างกัน
แล้วก็มาช่วยเขาโดยปลูก
ปลูกแต่ต้องเปลี่ยนเป็นกล้าไม้เราไม่ใช้ไม้แสมทางด้านในเนี่ยก็จะใช้กงกลางใบใหญ่เข้าไปเสริมเพื่อต้องการรากค้ำยันของเขาเวลาที่เขาโต
เพิ่มความถี่
ได้สัก 2-3 ปี
ครับ
รากค้ำยันก็จะช่วยชะลอคลื่นได้
ครับ
แล้วเจ้ารากแสมพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่คุมรัดดินไว้
คลุม เพิ่มความถี่
ครับ
คือว่าเป็นตาข่ายโดยละเอียด
ครับครับ
ของต้นแสมดำเนี่ย
ครับ
มาให้ดินเกาะ
ครับ
ส่วนรากค้ำยันของไม้โกงกางเนี่ย เป็นโครงข่ายแกนหลักใหญ่ๆ
เป็นโครงข่ายแกนหลักสับลงไป
ที่ปักลงไป
แล้วก็จะไป พอรากโกงกลางใบใหญ่สับตกถึงพื้นก็จะไปจับกับรากแสมคือยึดกันแน่น
ครับ
ไอ้เจ้ารากกระโปรงตัวเนี้ยอนาคตต่อไปเนี่ยคลื่นลมทะเลที่ปะทะลอดจากไม้ไผ่มาพอมาปะทะกับรากโกงกลางใบใหญ่พวกเนี้ย
อ๋อ
ก็จะช่วยชะลอคลื่นโดยธรรมชาติได้อีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ นี่แหละครับ เป็นวิธีคิด ที่ใช้ธรรมชาติมารับมือกับธรรมชาติครับโดยธรรมชาติของไม้โกงกางเนี่ยเขาจะเป็นราก เครือข่ายหลักที่ค้ำยัน
ครับ
แล้วก็ไม้แสมเนี่ยเหมือนเป็นตาข่ายถี่ๆที่มาปกคลุมหน้าดิน เมื่อมีโครงข่ายหลักและมีโครงข่ายย่อยมาผสมกันเนี่ยหรือมารวมกันเนี่ยมันเกิดพลังที่เหนียวแน่น
ครับ
ในการรับมือกับแรงคลื่น
ครับ ก็รากกงกลางใบ
ผลการกัดเซาะ
รากกงกลางใบใหญ่ก็ช่วยชะลอคลื่นส่วนไอ้รากแสมก็ช่วยคุมดินไว้คุมดินคุมเลนไว้ก็เป็นการ ช่วยทำงาน ผมยังเรียกไม้สองตัวเนี่ยเป็นไม้ตัวผู้ตัวเมีย
ใครเป็นตัวผู้ใครเป็นตัวเมีย
ต้นแสมคือตัวเมีย
ต้นแสมคือตัวเมีย
ต้นแสมเนี่ยเขาจะมีรากอากาศหายใจอย่างนิ้วมือขึ้นมาอย่างเงี้ย คือ เราเรียกว่าตัวเมีย แต่ว่าเจ้ากงกลางใบใหญ่เนี่ยเพื่อเขาออกรากค้ำยันแล้วสับลงไปเราเรียกว่าตัวผู้
ตัวผู้อ๋อ
เราก็เลยตั้งฉายาส่งเดชไปนะ
ครับ
เนี่ย เราก็จะเห็นเนี่ย รากกงกลางใบใหญ่เมื่อเราปลูกได้
อ๋อ
พอประมาณนั้นก็จะเป็นรากประสานกันแบบนี้
ครับ นั่นเป็นรากของเขาเลย
ครับแล้วก็เราเห็นข้างล่างเนี่ย
แล้วที่ยื่นมาเนี่ย
ที่ยื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นรากอากาศหายใจของต้นแสม
คือ ของต้นแสม
ครับ
ครับ
แล้วเจ้ารากอากาศหายใจของต้นแสมเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ เรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศของป่าชายเลนได้ดีอีกด้วยรากอากาศหายใจพวกนี้จะคายระบายอากาศหายใจอยู่ตลอดเวลา พอน้ำท่วมถึงรากแสมพวกนี้ก็จะระบายคายอากาศหายใจก็เป็นแหล่งบำบัดน้ำเสียในชายฝั่งได้ดี
อ๋อ โอ้เป็นฟอกอากาศฟอกปอดฟอกน้ำ
ครับเป็นฟอกอากาศ ครับแล้วตรงเนี้ย
โดยธรรมชาติของเขาเลย
ครับ ไอ้ตามที่รากแสมเนี่ยก็จะมีตะไคร่น้ำมาจับตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งที่อนุบาลของกุ้งเล็กปลาน้อยที่มาอาศัยอยู่มันถ้าเรามองแล้วเหมือนกับถ้าน้ำท่วมเงี้ยก็เหมือนกับหญ้าทะเลนะเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์วัยอ่อนก่อนที่จะเจริญเติบโต
มันคือ หญ้าทะเลที่เป็นแหล่งอนุบาลให้กับสัตว์วัยอ่อน
ครับ
ดีๆนี่เองนะครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นคือรากของไม้กงกลางเนี่ยที่ผู้ใหญ่แดงเรียกว่าเป็นไม้ตัวผู้เนี่ยนะครับ เป็นโครงข่ายที่ยึดปักลงไปในดิน แล้วก็ส่วนที่โผล่มาเล็กๆคือ
รากอากาศหายใจ
รากอากาศหายใจของ
ต้นแสม
ต้นแสมครับเขาช่วยกันทำงานครับทำหน้าที่ได้ดีเลยครับ